ดัดแปลงตรงนี้ทำเป็นสวนเราเดินเรานิ่มเท้าแน่นอนเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆนานาอ้อมแถมให้ไปเลยใครใส่ใจในเรื่องความปลอดภัยเนี่ยหลังนี้ตอบโจทย์เลยทีเดียวสวัสดีค่ะกลับมาพบกับอ้อมและเนรมิตบ้านมาขาย by Penhouse กันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้อ้อมมีบ้านในย่านสุวินทวงศ์มีนบุรีมานำเสนอค่ะเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นในโครงการเดอะคอนเน็ค22 นั่นเองเข้ามาดูกันเลยค่ะว่ารีโนเวทอะไรไว้ให้บ้างเข้ามาเลยหลังนี้นะคะก็คือเราทำการเปลี่ยนประตูเหล็กใหม่เนาะเป็นแบบว่าเหล็กสีขาวอยากได้ความเป็นสีขาวกับตรงนี้กำแพงเราก็ทำให้ใหม่นะใช้อิฐช่องลมตกแต่งค่ะก็คือเพิ่มความน่ารักมินิมอลเลยเข้ามาด้านในค่ะคือภายในเนี่ยสามารถจอดรถในบ้านได้1คันนะคะก็คือตรงบริเวณนี้เลยซึ่งตรงนี้เราปูกระเบื้องให้แบบเต็มพื้นที่แล้วเรียบร้อยสามารถเอารถเข้ามาจอดได้เลยทำความสะอาดพวกคราบดินอะไรที่ติดมากับรถเนี่ยก็ง่ายนะก็คือล้างออกด้วยน้ำเปล่าแล้วก็ไหลออกไปเลยค่ะส่วนมุมตรงนี้อ้อมก็ยังเว้นพื้นที่ไว้ให้สำหรับใครที่อยากได้พื้นที่สีเขียวภายในบ้านนะคะเราสามารถดัดแปลงตรงนี้ทำเป็นสวนได้อีกเช่นเดียวกันค่ะแต่ว่าเราทำหลังคาให้เต็มแล้วเนาะแต่ไม่ต้องกังวลค่ะก็คือต้นไม้ที่อยู่ในร่มแล้วยังเติบโตได้ก็ยังมีเยอะอยู่นั่นเองค่ะแล้วก็หลังคาอันนี้สังเกตว่าอ้อมทำให้เต็มเลยนะมุงด้วย PU โฟมค่ะเข้ามาดูภายในบ้านกันดีกว่าตรงนี้นะคะเป็นประตูที่เราใช้ของเดิมนะซึ่งของเดิมมันค่อนข้างดีอยู่แล้วเนาะเพราะว่าโครงการนี้มันยังมีอายุไม่เยอะมากนะคะเราก็เลยยังเก็บไว้ให้นะ ตรงนี้เป็นประตูอลูมิเนียมค่ะเข้ามาด้านในนะคะตรงนี้เราปูกระเบื้องยาง SPC ให้เวลาเดินเรานิ่มเท้าแน่นอน เน้นความสบายเท้านั่นเองนะคะแล้วก็ทำปูให้ใหม่หมดเลยนะนี่เข้าไปข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เลยเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็มีตกแต่งตรงชั้นวางทีวีไว้ให้ด้วยนะคะเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆนานาเนี้ยอ้อมแถมให้ไปเลยนะคะนี่โต๊ะกินข้าวชอบเก้าอี้ตัวนี้มากเลยอ่ะมีความน่ารักหมุนได้ แถมให้ด้วยนะคะนอกจากทานข้าวแล้วก็คือให้ลูกๆมานั่งทำการบ้านตรงนี้ได้แบบสบายๆเลยเวลาหันนั่งคุยกันอ่ะว่าไงคะลูกอะไรอย่างนี้โอเคต่อมานะคะอันนี้เป็นโซนหลังบ้านเนาะตรงนี้เป็นส่วนต่อเติมที่อ้อมต่อเติมมาให้นะคะก็คือเป็นโซนครัวนั่นเองแบ่งแยกจากโซนห้องโถงชัดเจนเผื่อสำหรับใครที่อยากจะทำกับข้าวเน้นทำกับข้าวเข้าครัวทำแบบอาหารไทยเยอะอะไรอย่างเงี้ยหลังนี้น่าจะตอบโจทย์เพราะว่ากลิ่นจะไม่ออกไปยังห้องโถงนั่นเองค่ะแล้วก็เคาน์เตอร์อันนี้เป็นเคาน์เตอร์ครัวปูนทำขึ้นมาให้ใหม่โดยเฉพาะเลยนะคะแล้วก็มีเตาแก๊สกับเครื่องดูดควันแถมไว้ให้เช่นเคยส่วนในโซนตรงนี้นะคะมันก็จะมีความเลอะเทอะนิดๆหน่อยๆใช่ไหมแล้วก็มีจุดวางเครื่องซักผ้าด้วยตรงนี้เราเลยใช้วิธีการปูกระเบื้องค่ะอายุการใช้งานมันก็จะยาวนานขึ้นนะคะเพราะว่ากระเบื้องเนี่ยมันไม่ได้อมน้ำนั่นเองค่ะไปเข้ามาดูตรงนี้กันต่อมีห้องน้ำอยู่ด้านล่างให้ห้องนึงนะ นี่เลย ตกแต่งสไตล์น่ารัก พื้นสีเทาตัดกับผนังสีขาว แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์อะไรตกแต่งสีเทา มีความแบบ modern ขึ้นมาด้วยนะคะ ขึ้นไปดูด้านบนกันดีกว่าค่ะว่าทำอะไรไว้ให้แล้วบ้างนะคะ ขึ้นมาด้านบนนะคะ มีให้กันทั้งหมด 3 ห้องนอนด้วยกันนะ บ้านที่อายุประมาณแบบไม่ถึง 20 ปีอะทรงบ้านเขาก็จะเป็นสไตล์นี้คล้ายๆกันเลยนะ ก็คือเป็นบ้านจัดสรรดีไซน์ใหม่ก็คือจะคล้ายๆกันวาง layout ห้องนั่นเองค่ะ เรามาดูห้องนอนเล็กกันก่อนนะ ห้องนอนเล็กก็จะไซส์ประมาณนี้เลยค่ะ เอาว่าตรงเนี้ยถ้าวางเตียง 3.5 ฟุตเนี่ยน่าจะโอเค ถ้า 5 ฟุตเนี่ยก็อาจจะเต็มพื้นที่ไปหน่อยเนาะสำหรับใครที่ไม่ติดเรื่องขนาดห้องนอนเล็กเนี่ยก็บ้านหลังนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ด้วยความที่เขามีนิติอยู่นะคะ แล้วก็มีรปภ.ที่คอยเช็คเข้าออกตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ก็คือถ้าใครใส่ใจในเรื่องความปลอดภัยเนี่ยหลังนี้น่าจะตอบโจทย์เลยทีเดียว ไปดูอีกห้องหนึ่งค่ะ ห้องนี้ก็จะไซส์ประมาณเดียวกันเลยนะ สังเกตว่าข้างบนก็จะเป็นกระเบื้องยาง SPC เช่นเดียวกันนะคะนี่เลย เวลาเดินเราจะค่อนข้างนุ่มเท้าเนาะก็คือแบบว่าถ้าใครชอบความรู้สึกเวลาเดินในบ้านแล้วแบบรู้สึกว่านุ่มๆเนี่ยน่าจะชอบ ตรงนี้เป็นห้องน้ำค่ะ เข้ามาเลย ตรงนี้นะคะเราทำการปูกระเบื้องให้ใหม่นะเห็นไหมว่าเราตกแต่งให้มีความน่ารักน่ารักขึ้นก็คือแบบไม่อยากให้เป็นสีพื้นจนเกินไปข้างล่างก็คือเป็นแบบเรียบๆไปแล้วใช่ไหมอันนี้ก็จะเพิ่มกิมมิคขึ้นมาให้นิดหน่อยนั่นเองค่ะ จะเป็นห้องน้ำตัว L อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็มีสุขภัณฑ์อะไรของใหม่ให้เช่นเดียวกันค่ะถัดมาห้องนอนสุดท้ายนะคะอันนี้เป็นห้องนอน master เลยนะคะ ก็คือจะใหญ่ประมาณนี้เลยยังไม่ได้เปิดไฟโอเค เปิดไฟให้ก่อนนี่เลย ใหญ่ประมาณนี้เลยนะคะ ก็สำหรับห้องนี้นะ ก็คือแบบว่าใส่เตียงได้เต็มที่เลย เตียง 6 ฟุตก็ยังคงใส่ได้นั่นเองค่ะ แล้วก็วางโต๊ะเครื่องแป้งตู้เสื้อผ้าอะไรก็ยังเหลือเฟือพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็มีระเบียงตรงนี้ไว้ให้ด้วย นี่เลย ระเบียงก็คือรับลมหน้าบ้าน ตรงนี้ก็จะเย็นๆหน่อยนะคะ สรุปเลยก็คือในบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ในโครงการ The Connect 22 ค่ะ ตั้งอยู่ตรงถนนสุวินทวงศ์นะคะ ก็คืออยู่ตรงข้ามกับตลาดมีนบุรีก็คือเหมือนเป็นเส้นขนานกันนั่นเองค่ะ แล้วก็มีเนื้อที่ทั้งหมด 18.2 ตารางวานะคะ มีส่วนกลางให้พร้อมเสร็จสรรพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรปภ.ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ระบบเข้าออกด้วยคีย์การ์ดนะคะ แล้วก็มีนิติดูแลให้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ อย่างที่บอกถ้าใครชอบบ้านที่มีนิติดูแลนะ ต้องหลังนี้เลยนะคะ แล้วก็มีให้กันทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำด้วยกันจอดรถในบ้านได้ 1 คันนะคะ ดูจากถนนหน้าบ้านแล้วเนี่ยก็คือเรายังพอจอดรถหน้าบ้านได้ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าใครดูแล้วชอบ อยากนัดเยี่ยมชมหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์และไลน์ด้านล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้อ้อมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ